บังเอิญใส่ชุดเหมือนกัน มายด์ ณภศศิ แอฟ ทักษอรบังเอิญใส่ชุดออกงานเหมือนกันแป๊ะเป็นแบรนด์เดียวกันและออกงานไล่เลี่ยกัน แต่สวยกินกันไม่ลงแฟนคลับขอร้องอย่าเปรียบเทียบ วันที่ 21 มกราคม 2567 ในอินสตาแกรมของดาราสาวสวยสองท่านที่ต่างคนต่างกำลัง in love ทั้งคู่ดันบังเอิญลงภาพที่ใส่ชุดออกงานแบบเดียวกันแป๊ะนั่นก็คือแอฟ ทักษอรและมายด์ ณภศศิจนกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้จะมีแฟนคลับส่วนน้อยที่ซัดกันนัวว่าใครสวยยกว่าจนเกิดเป็นดราม่าเบาๆแต่แฟนคลับและชาวเน็ตส่วนใหญ่ล้วนมองว่าสวยทั้งคู่สวยคนละแบบและขอร้องว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลย สำหรับชุดดังกล่าวเป็นชุดของแบรนด์ไทยที่ชื่อว่าวิลเดอร์เวลาดี คอลเลกชัน Autumn Winter 2023 เป็นเดรสสี two-tone ให้ลุคโดดเด่นสวยสง่าและด้านหลังแอบเซ็กซี่เบาๆ ซึ่งใน Instagram Official ของทางแบรนด์ก็ได้มีการลงสตอรี่ของดาราสาวทั้งสองคนเอาไว้ด้วย ทั้งนี้คอมเมนต์ใน IG ของสาวแอฟแทบจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าแฟนคุณชานนท์สวยน่ารักที่สุด จะหยุดสวยกี่โมงคะทำไมนางฟ้ามาอยู่ตรงนี้คะและอื่นๆ ขณะที่ IG ของสาวมายด์ ณภศศิก็บอกว่าสวยมากๆ ออร่าสุดๆ สวยเป็นลมค่ะ น้องมายน่ารักสดใสมากค่ะ และอื่นๆ